ค่ะวันนี้จะมาสอนการใช้งานตัวนี้นะคะ ตัวนี้เขาจะใช้ถ่าน CR2 นะคะ หาซื้อได้ใน Shopee ช่องใส่ถ่านอยู่ทางด้านล่างนะคะ เวลาเปิดก็เลื่อนตรงนี้ เวลาใส่ฟิล์มเรากดที่ฝาหลังนะคะ ให้เขาเด้งออกมา ใช้ฟิล์ม 135 ทั่วไปเลยนะคะ เลื่อนเปิด ตัวนี้จะอ่านค่าฟิล์มให้ auto นะคะ เราไม่ต้องไปตั้งอะไรเลย ฟิล์ม run เข้าไปแล้วเขาจะขึ้นเลข1นะคะ เราก็เริ่มกดถ่ายได้เลย ถ้าเราไม่ตั้งอะไรนะคะ แฟลชเขาก็จะเป็นโหมด auto ถ้าแสงสว่างพอแฟลชก็จะไม่ติดนะคะ ปุ่มนี้จะเป็นซูมเข้าซูมออก ตัวนี้จะซูมได้เยอะนะคะ ได้ถึง 170 รุ่นนี้เขาจะมี 2 รุ่นนะคะ จะเป็น 150 กับ 170 ตัวนี้ ก็แค่ระยะต่างกันนะคะ ฟังก์ชันทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย ฟังก์ชันตรงนี้เป็นแก้ตาแดงนะคะ แฟลชก็จะกระพริบก่อน1ที บังคับเปิดแฟลช แล้วก็ปิดแฟลชนะคะ ตรงนี้จะเป็นโหมด AF นะคะ ตรงนี้เขาจะเป็นถ่ายวิว ก็คือจะชัดทั้งภาพ ปุ่มนี้จะเป็นตั้งเวลาถ่ายนะคะ ไฟแดงด้านหน้าจะขึ้นเราก็ตั้งกล้องไว้ได้เลย ส่วนวิธีตั้งวันที่นะคะ เราก็กดตรงนี้แช่ไว้ แล้วเวลาอยากถ้าจะเปลี่ยนตัวเลขกดตรงซูม เปลี่ยนเดือนแล้วก็กด แบบนี้เลย อันนี้เป็นเวลานะคะ ถ้าเราอยากไม่ตั้งวันที่เราก็กดปิด แบบนี้ก็คือปิดไว้นะคะ เขาจะอยู่ที่มุมภาพนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเลขนับฟิล์ม ส่วนบวกลบตรงนี้นะคะ เขาจะเป็นปรับตามค่าสายตาเรานะคะ สายตาสั้นสายตายาวเราก็ปรับตรงนี้เลย ช่องมองจะชัดเบลอตามเลยนะคะ ตรงนี้ ตัวนี้นะคะ ถ้าถ่ายหมดม้วนเขาก็จะกอกลับให้เองส่วนด้านล่างนะคะ ตรงนี้จะเป็นโหมดพาโนรามา เราเลื่อนเฟรมไปในช่องมองเนี่ยจะขอเป็นเฟรมพาโนรามานะคะ เป็นเฟรมยาว เลื่อนกลับก็จะเป็นเฟรมปกติ สมมุติถ้าเราถ่ายหมดม้วนนะคะ แล้วถ้าเราอยากบังคับให้เขากอกลับ เราก็ใช้อะไรเล็กๆเนาะ จิ้มตรงนี้นะคะ เฟรมเขาก็จะกอกลับเลยตรงนี้คือปุ่มบังคับกอฟิล์มกลับนะคะ เลขจะรันถอยหลัง เราก็นำฟิล์มออกไปล้างได้เลยนะคะ การใช้งานตัวนี้ก็จะมีเท่านี้นะคะ